สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็เอารถเก๋งเข้าใหม่มาให้รับชมอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง Sport Premium ตัว ATIV นะครับ เป็นรถเข้าใหม่รถปี สองพันยี่สิบ นะครับ ปลายปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี ยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับ Toyota ATIV คันนี้ถามว่าแตกต่างจาก Yaris ปกติยังไง ก็คือ Yaris ปกติก็เป็นสไตล์แฮชแบ็กห้าประตู ส่วนคันนี้มาสไตล์ซีดานนะครับ สี่ ประตูนั่นเอง ถ้าใครชอบสไตล์นี้จัดไปครับ คันนี้บอกเลยว่าเป็นรถสวย รถใหม่ ปีใหม่ ไมล์น้อยมากๆนะครับ ส่วนสภาพตัวรถเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมนะครับ รายละเอียดตัวรถยังไง ขึ้นให้หมดแล้วด้านล่างนี้ครับ เลขไมล์ราคานะครับพี่ๆนะ โอเค แล้วก็ย้ำนะครับพี่ๆสำหรับใครที่สนใจนะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับพี่ๆสำหรับ TOYOTA YARIS ATIV คันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับ ฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนสบายๆนะ แล้วเดี๋ยวเราไปรับชมตัวรถกันเลยดีกว่าครับสำหรับ Yaris ATIV คันนี้นะครับ นี่เลยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะ วี วี ที ไอ อี นะครับนะ คือแบตเตอรี่เช็คให้แล้วใหม่ๆ สวยๆ ไฟมาเต็ม เครื่องยนต์แห้งๆ ไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับ หัวนงหัวน็อตนี่ครับ เดิมโรงงานนะครับสติ๊กเกอร์มอกติดอยู่นะครับ ยังไม่มีการแกะกันอะไรทั้งสิ้นนะครับน็อตฝากระโปรงเดิมโรงงานไม่มีการแกะกันไขใดๆทั้งสิ้นสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆนะครับ นี่คือรถที่บอกเลยว่าเดิมโรงงานสุดๆนะครับนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชนนิดชนหน่อยไม่มีนะครับสำหรับคันนี้นะ นี่ดูเลยบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับ TOYOTA YARIS ATIV นะครับ กระจังหน้านะครับเป็นสีดำ piano black แบบนี้เลยโลโก้เป็นโลโก้แก้วนะครับป้ายทะเบียนเป็นนครศรีธรรมราชไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมแน่นอนนะครับ ส่วนโคมไฟหน้ามีไฟ daylight เดี๋ยวผมขึ้นเป็นรูปให้ชมแล้วกันนะครับ ขึ้นเป็นวิดีโอ เก็บให้ชมแล้วกันว่าเป็นไฟ daylight ประมาณไหนนะครับ ไฟตัดหมอกมีมาพร้อมกรอบไฟตัดหมอกก็เป็นสีดำ piano black เพราะว่านี่คือตัวท็อปนะครับพี่ๆต้องบอกแบบนี้นี่คือ ATIV ตัวท็อปนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบห้า ลายกงจักรแบบนี้เลยยางปี สองพันยี่สิบ ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ นี่เลยขอบ สิบห้า ยางปี ยี่สิบ กระจกไฟเลี้ยวกระจกมองข้างกระจกสีดำ piano black มือเปิดเป็นแบบ keyless ล็อกรถด้วย keyless ไม่ต้องใช้กุญแจหมุนนะครับ แต่ถ้ากุญแจแบตหมดก็มีรูให้หมุนเหมือนกันนะครับ keyless ต้องมาพร้อมกับอะไรเอ่ยรู้ไหมครับพี่ๆนะ มาพร้อมกับปุ่ม Engine Start แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนเลขไมล์นี่นะครับ ขึ้นให้ดูนะครับ เลขไมล์นะครับ ปุ่มพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กมีมาให้ถึง เจ็ด ใบ เรื่องความปลอดภัยยาริสเป็นหนึ่งนะครับ ในบรรดาอีโคคาร์นะ ยาริสให้แอร์แบ็กมาเยอะที่สุดมากๆนะครับพี่วีนะ บางคันนะรถราคาเกือบล้านแบบเนี้ยแอร์แบ็กยังไม่เท่ายาริสเลยนะ ถ้าเน้นความปลอดภัยเชื่อเหอะยาริสนะครับ ตอบโจทย์ปลอดภัยประหยัดนะครับนะ คุ้มค่าแน่นอน แล้วก็เครื่องเล่นเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้ มีกล้องถอยให้นะครับนะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่เลยกระจกตัดแสงอัตโนมัติ เบื่อไหมเวลามีรถ คันโตๆสูงๆ ไฟสว่างสว่างส่องหาเรา โอ้โหเข้าเต็มหน้า แต่กระจกตัวนี้ช่วยได้นะครับ ช่วยให้มันตัดแสงอัตโนมัติทำให้เราไม่แสบหน้าแสบตานะครับนะ ช่วยได้ระดับหนึ่งเลยสำหรับตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายขาวแบบนี้ครับ เบาะสวยๆ ไม่มีการฉีกขาดยับยุยี่นะครับ ผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆนะครับสำหรับ ยาริส เอทีฟ คันนี้นะ นี่ครับสีสวยรอบคัน นะครับ นี่คือรอบคันนะครับ และอีกอย่างนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือนี่เลยเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับ ตัวท็อปเท่านั้นนะ ตัวท็อปเท่านั้นนี่นะครับ โคมไฟเลี้ยวไฟท้าย สภาพสวยไม่มีการแตกลายงาไม่มีน้ำเข้าไม่มีไอน้ำนะครับครับโลโก้ยาริสเอทีฟก็จะเป็นสีส้มแบบนี้นะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของยาริสเอทีฟนะครับนี่ครับดูเต็มๆคันนะนี่ครับเดี๋ยวผมถอยให้ดูเต็มๆคันนะครับนี่ครับดูจากด้านหลังนะ มันเหมือนไม่ใช่อีโคคาร์เลยนะพี่วีนะ มันดูใหญ่นะครับ เหมือนรถเก๋ง segment กลางๆเลยนะครับ คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์อีกรุ่นหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ชอบสไตล์ ห้า ประตู นี่ครับ รถเก๋ง สี่ ประตู เอทีฟ คันนี้จัดไปครับ มาพร้อมลืมบอกนะครับพี่วีนะ มันเป็นชุดแต่งด้วยนะ รอบคันเนี่ย ชุดแต่งสีดำ piano black นะครับ รอบคันเลย นี่ครับ รอบคันเลย นะครับ คันนี้ สีสวยสีเดิมโรงงานไม่เคยผ่านการทำสีมานะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับพี่วีนะ คันนี้ไม่ได้ทำสีแม้แต่นิดเดียวนี่คือสีสวยเดิมโรงงานนะครับ นี่นะครับปกติถ้ารถมีเข้ามาที่ร้านนะ อาจจะมีเก็บสีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้มันดูสวยมันดูอาจจะเฉี่ยวเสามานิดนึงสีถลอกแบบนี้นะครับนะ เราก็เก็บให้แต่คันนี้ย้ำนะครับ ว่ารถไม่ได้มีการเก็บสีใดๆทั้งสิ้นนี่คือสีเดิมบางโรงงานนะครับนะ โอเค ยังไงก็ฝากยาริสเอทีฟคันนี้ไว้อีกหนึ่งคันนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้หรือโทรมาได้เลยนะครับ หรือจะสนใจรุ่นอื่นๆนะครับ มีเยอะนะ อีโคคาร์มีเยอะ รถเก๋งมีเยอะ อาร์ติส อาร์ติสมี แคมรี่มี ฮอนด้าพวกเนี้ยมีนะครับ นิสสันมีครบนะครับ งงมาร์ทนิสสันมาร์ทแบบเนี้ย โอ้โห ก็มีนะครับ แต่ถ้ายาริสเอทีฟคันนี้ ต้องโดนนะครับนะ แต่ถ้าสนใจยาริสเอทีฟคันนี้ก็โทรมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ